ฮิวหน่อยได้ไหมป้าอยู่นี่
For you. Enemy spotted A.
Adios.
One enemy remaining.
My ultimate is ready.
วางวางวาง
Plant the spike. Oh, I saw you scurry.
ข้างในมีอีกนะ มีเลน่า เลน่ากาเฟขวา
Reloading. Reloading.
One enemy remaining.
อย่ามีนะอย่ามี มีอีกมีอีก
หน้าต่าง หัวแตกแล้ว
Hold it.
เออ
And I'm still
หน้าประตู
Enemy spotted mid.
หน้าประตูการ์ด
Okay, they're dead.
เก็บโอพีให้หนูหน่อย
Take what's useful.
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
กระลาดกระลาดกระลาด กระลาดกระลาด
Camera taken out.
พี่โฟกกลับ มา
Cage triggered.
Wall raised.
I must wait a moment.
พลังมาจากไหนวะ
One enemy remaining.
My ultimate is ready.
มันเห็นป้าได้ไงอ่ะ
Where is everyone hiding? Nora, I will see you again. No hard feelings. The hunt begins. Cage triggered.
ก็สวย
Planted. Prepare for hellfire!
ดูช็อตด้วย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 
บนหนึ่งล่าง
อ่ะฮะอ่ะฮะ
Deleted.
One enemy remaining.
กัดมาแล้วลูก
Caught one.
กัด
Buried. My ultimate is ready.
โอ้ตัวละ
Where found you?
ขอโทษครับ
Careful now.
ขอโทษครับ
One enemy remaining.
ขอโท
สวยสวยสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยข้างหน้าเคลียร์แล้ว
ษ
Bigger they are, the harder they fall.
Spike down, C. Spike down, C.
Here. Kate. Caught one. Only I could see you hide. Don't worry.
Spike down mid. One enemy remaining.
Ultimate ready. Okay, time for a break.
Many enemies.
Spike planted.
การมีชุมไหม
Trick shot. I know exactly.
One enemy remaining. Last player standing.
รู้แล้วนะว่า
One enemy remaining.
Where is everyone hiding? My ultimate is ready. I have retrieved the spike.
10 seconds left.
Goodbye. Cage triggered.
มันกู้แล้วนะ
Trick shots.
อีกตัวมันกำลังกู้
ไม่ทันว่ะ
Ultimate is ready.
ข้างล่างข้างล่างตีนปะ
Plant the spike.
ดีไม่ดี
Erased. Where is everyone hiding?
Off your feet!
โอ้ยเคลียร์เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
Reloading.
ฮิวฮิวฮิวกูด้วยฮิวกูที
มันไม่ยิวหรือเปล่า
ฮิวกูด้วย
Spike planted.
เฮ้ยพี่บอกพีระมิด
Here.
แตกหนึ่ง
One enemy remaining.
อ่ะเรือก็แตก
ไอซับฉันช่วยเหลือคุณ
ยังไงโอ้ไปเลยไปเลย
Buried.
เอาปืนเอาปืนเอาปืน
One enemy remaining.
เอาปืนเอาปืนเอาปืนเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
อย่า
ดูมาดูมาดู
My ultimate is ready.
โอ้ไปเอาปืนนี่
Fused.
Nowhere to run!
They found my wire.
ระวังโอ้
เซก
Enemy down.
One enemy remaining.
เยี่ยมโอ้
กูโดนได้ไงวะ
สองตัวเลยสองตัวเลย
อีกตัว
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่แถวนั้นแหละอยู่แถวนั้นแหละอย่าออกไปมันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบเยี่ยมโอ้
ครับ
วางแล้ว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 
Planted. One enemy remaining.
เยี่ยมครับ
Where is everyone hiding?
ฉันกู
กู้เลยกู้เลยเลยกู้เลยกู้เลยกู้เลย
ไม่เป็นไรพี่
Last player standing.
They found my wire.
Spike down B.
โอ้ยเหี้ยสุดยอดเลย
เคลียร์แล้ว
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
Found my wire.
โอ้ยสุดยอดเลย โอ้ยเอาพี่จะเงียบพี่จะเงียบพี่จะเงียบโอ้ยสุดยอดเลยอ๋อ
One enemy remaining.
โอ้ยพี่จะเงียบโอ้โห
Attackers win.
หล่อลากไส้เลยเมื่อกี้
เกือบได้เห็นแล้วอ่ะ
-90
So long.
One enemy remaining. Spike down B.
กลางเข้าเหรอ
ใช่
Problem solved.
เออ การเด้นอัดหัว การเดียน
Kill confirmed.
เอนะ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 
เซกเซกชุบหน่อย
จงฟื้นคืนชีพ
Back where I belong.
Over there.
มาเอหน่อยมาเอหน่อยมาเอหน่อยได้ไหม
หนูมีระเบิด
อยู่ทาง
In sight.
อยู่ทางออกอยู่ทางออกอยู่ทางออก
ตะเกียร์แล้ว
Spike down A.
แต่พี่ได้ยินเสียงเอนะ
No surprises.
โอ้ยเชี่ย
Target down.
ออฟตก
ทางลุงหมิงหนึ่งครับ
One enemy remaining.
สวยพี่
แล้วก็ในห้องต้นไม้
โอมาเลยมาเร็วมาเร็ว
ฟรีรูม
ไปพี่
มาเร็วโอไปก่อนโอไปก่อน
ไปพี่ พี่
Over there.
แล้วให้กูไปยิงมันเนี่ยนะ
Come on.
ใช่ แล้วผมจะกู้ไง
ปืนปืน
แล้วกูถือปืนนี้ไปยิงมันเนี่ย กูถือปืนนี้ไปยิงมันมึงเห็นไหม
โอ้
Last round in the half.
เจ็ดเจาะอีกแล้ว
Reloading.
โอ้ยแม่งไม่ใช่อะไรกัน
Ultimate ready.
ตก
Spike down B.
ตายกันทีละคนทำไมเนาะ
โอ้โห flank นะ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  flank สองตัวนะ
อยู่ข้างในเนี่ย
Hostile down.
อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
Planted.
Healing you. Sensor tripped. One less.
ข้างหลังข้างนอกข้างนอกข้างนอกมาแล้วข้างนอกมาแล้ว รอนะใจเย็นๆนะ โอ้ มาแล้วนะโออยู่หน้าโอเลย
One enemy remaining.
เยี่ยม
Three down.
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน หันละอย่าหันหันหน้าเดียวของ
Player standing.
They're done. Sensor destroyed.
ฮิวฮิว
Scratch one.
ฮิวพี่พก
เอ้ย พี่หน่อยได้ไหมไม่ได้
แตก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 
Ultimate ready.
ได้แล้วหนอนโบก
To their grave.
Reeling them in.
อ้าว
แล้วก็ไม่มีใครเข้ากับหนู
Good riddance.
ไม่เป็นไรคุณโท
Last player standing.
มีนะมีนะหยุดเดินอยู่แถว
อ่ะช่วยด้วย
ก็อยู่กันสองคนนั่นแหละ
Throwing net.
เอ้ย
Last player standing.
ยิง
สกายโผล่
One enemy remaining.
มาขวา
เหลือเสกตัวหนึ่งเหลือเสกตัวหนึ่งพี่ไม่รู้ รอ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 
I've got your trail. Okay.
เยี่ยม เยี่ยม
Welcome to my world. To their grave.
เรียบร้อยได้หนึ่งตัว
มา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 
They couldn't save you.
เข้ามาวางพี่โฟกเข้ามาวาง
หนูตายแล้ว
ตอนไม่ใช่
Got Sky.
ไม่ใช่ดู
Sensor tripped.
ไม่เป็นไรถ้าตายซื้อปืนไหนได้
One enemy remaining.
มีในตัวปะ
เยี่ยม
หมอบหมอบ
โอ้โหเยี่ยมไม่โดน เข้าหัวแล้ว
Target down.
เยี่ยมเยี่ยม
Reloading.
ชุบชุบลุงหมิงหน่อยได้ไหมเออนั่นแหละครับชุบไปหน่อย
Sensor destroyed.
เฮ้ย
ฟื้นคืนชีพชะ
นี่
โอ้โหเยี่ยมไม่ชุบมาตาย
Remaining.
Die and be done.
เวนเอ้ยเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งไป A เลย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 พี่โฟกเดินไปไอ้ไม่ใช่พี่
จัด
ไม่โฟกัสเดินไปเลย
ลุงหมิงจำผิดชื่ออีกแล้ว
ไปเลยไป A เลย
วางเลยวางเลยวางเร็วเลยวางเร็วเลย
เดิน
มาครบ
วางเลยครับวางเร็ววางเร็วเลยวางเร็วเลยครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยววอเลยนะ เดี๋ยววอนะวอปิดวอปิดตรงเออ
Keeping my grave empty.
ป้ากำลัง cover dance อยู่
Tusen takk. Over there. Ultimate ready. So long.
เชื่ออย่า
Spike down B.
I have the
อีหยังวะ
Their grave. Nothing there.
Viper แม่นนะ
ยูมี
One enemy remaining.
Viper อยู่ในห้อง
อยู่ไหนวะ
อยู่ในห้อง
Over there.
ห้องเล็ก
ห้องที่บักเก็ตมันชอบ
โอวางเลยโอวางเลยวางเลยวางเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Spike planted.
หลบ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 ไม่ต้องไม่ต้อง
Player standing.
ผมจะหลบแล้วพี่ <laughs> จะหลบข้างบน ไปไปไปเอ
โอ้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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปไปไป